Hok hok sore lagi nyok tegur dia gitu. Hok sore lagi kuih dengan kaki.
นายมหามะเดงโตหัวหน้าชุดอาสา สมัครรักษาดิน
Okey lah, dia suruh ke langit, ke langit, jom.
แดนหรืออสอำเภอกะพ้อจังหวัด ปัตตานี
Ha, kita kacau.
เล่าถึงวินาทีที่คนร้ายไม่ต่ำกว่าสิบคนบุกเข้ามาด้านหลังหอคอยซึ่งตั้งเป็นฐานปฏิบัติการอสบริเวณริมถนนกะพ้อสายบุรีหน้าโรงเรียนบ้านการูบีก่อนจะใช้ปืนจี้ศีรษะอสสุไฮมีสะสูสิอสนมินิแวและอสอิสมีบาฮาในช่วงเช้ามืดแล้วปล้นปืนอาก้าหนึ่งศูนย์สองจำนวนสี่กระบอกและ เอ็ม สิบหก เอ ศูนย์สอง จำนวนหนึ่งกระบอกกระสุนปืนกว่าร้อยนัดเสื้อเกราะห้าตัววิทยุสื่อสารหนึ่งเครื่องและโทรศัพท์มือถืออีกห้าเครื่องหลบหนีไป แม้ว่าเจ้าหน้าที่นั้นจะช่วยกันสร้างป้อมปราการที่มีลักษณะคล้ายหอคอยในการป้องกันระวังเหตุนะคะแต่ก็ไม่สามารถที่จะป้องกันเหตุการณ์ปล้นปืนที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาได้ค่ะซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้นะคะทำให้ครูและนักเรียนในโรงเรียนใกล้เคียงนั้นไม่มั่นใจและต้องปิดเรียนก่อนกำหนดค่ะ เหตุปล้นปืนครั้งนี้ทำให้โรงเรียนบ้านการูบีต้องปิดเรียนทันทีเพราะครูและนักเรียนไม่มั่นใจในความปลอดภัยและแม้ว่าเจ้าหน้าที่จะตกเป็นเป้าหมายเสียเองแต่ครูหลายคนบอกว่าการมีเจ้าหน้าที่ดูแลประจำโรงเรียนก็ยังดีกว่าต้องดูแลตัวเองโดยปราศจากอาวุธ
ถ้าเจ้าหน้าที่มาอยู่ก็เป็นเป้าอย่างเงี้ยที่จะเกิดเหตุเหมือนวันนี้แต่ถ้าเจ้าหน้าที่อยู่แล้วก็อุ่นใจว่ามีเจ้าหน้าที่ดูแลเราอยู่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโรงเรียนก็อาจจะปลอดภัย หรืออาจจะเป็นความเสี่ยงก็ได้ แต่ว่าผมก็ปลอดภัยมากกว่า
เหตุการณ์ปล้นปืนครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเกิดเหตุปล้นปืนจากอุทยานแห่งชาติบูโดสุไหงปาดีแต่คนร้ายไม่สามารถขโมยปืนที่เก็บในตู้เซฟไปได้ซึ่งเหตุการณ์ปล้นปืนที่เกิดขึ้นต่อเนื่องทำให้หน่วยงานที่มีปืนในความดูแลโดยเฉพาะกองกำลังประชาชนที่อาจมีทักษะการต่อสู้ไม่มากต้องเพิ่มการดูแลอาวุธปืน เหมือนเหมือนครั้งนี้มันกำลังมองว่ามันจะเป็นบทเรียนในการดูแลตรงนี้ยังไงบ้าง
ครับครับเป็นบทเรียนอย่างอย่างยิ่งนะครับบทเรียน
ต่อไปเราจะต้องทำยังไงบ้างกำนัน
ก็อาจจะเสริมในชุดกำลังที่ว่าที่มีประสบการณ์กว่า ชุดคุ้มครองหมู่บ้านของเราอะไรอย่างเงี้ยครับ
จากข้อมูลของหน่วยงานด้านความมั่นคงพบว่าตั้งแต่เหตุการณ์ปล้นปืนจากกองพันพัฒนาที่สี่เมื่อวันที่สี่มกราคมปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดจนถึงปัจจุบันมีปืนที่ถูกปล้นไปแล้วถึง หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเก้า กระบอกแต่เจ้าหน้าที่สามารถติดตามปืนคืนได้ สี่ร้อยแปดสิบสี่ กระบอกแต่เป็นที่น่าสังเกตว่าปืนที่นำมาใช้ก่อเหตุมีเพียงส่วนน้อยเท่านั้นปืนที่ถูกปล้นส่วนที่เหลือจึงยังเป็นปริศนา TICHILA พุทธสารพันธ์ไทย พี บี เอส รายงาน